สวัสดีค่ะชาวราศีมังกรทุกท่าน ในคลิปนี้ก็มาเปิดไพ่ทาโร่นะคะทายดวงในเดือนเมษายน เราก็เปิดไพ่สองสำรับนะคะ เรามาดูไพ่ตัวตนก่อนนะคะในไพ่ตัวตนนี้ก็จะได้เป็นไพ่ The Sun นะคะ The Sun ก็เป็นรูปเด็กๆนะคะความสดชื่นแจ่มใสแล้วยังได้ไพ่6ถ้วยซึ่งหมายถึงเกี่ยวกับเรื่อง ครอบครัวนะคะก็สำหรับคนที่ห่างเหินจากครอบครัวนะคะก็จะได้กลับไป ย้อนวัยไปสู่ ไปหาครอบครัวหรือบางคนก็ กลับไปยังสถานที่ที่ว่าเราเคยอยู่มาเด็กๆสำหรับบางคนที่ไม่ได้ไปก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเราก็มีความหวนคำนึงคิดถึง อะไรสิ่งเก่าๆสิ่งแวดล้อมเด็กๆนะคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะการที่ว่าเราจะได้มา ความรู้สึกในใจนะบางคนก็อาจจะได้ไปเจอบางคนก็อาจจะแค่หวนคิดถึงอะไร แล้วก็ อันนี้ก็คืออิทธิพลของ6ถ้วยนะคะ ส่วนไพ่ อีกใบหนึ่งที่เป็นตัวตนก็จะได้ไพ่ The Sun นะคะ The Sun นี่ก็เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นจริงๆก็เป็นลักษณะของเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มีความเจริญก้าวหน้านะคะแล้วก็อยู่ในช่วงที่ว่าขาขึ้นนะคะแต่ว่ามันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับมันเป็นไพ่กลับหัวนะคะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องกังวลใจเล็กๆนะคะ มันมีไพ่สามดาบมาด้วยนะคะสามดาบก็คือเกี่ยวกับ เรื่องความกังวลของ ความรู้สึกของเรานะคะมีเรื่องเกี่ยวกับความกังวลนะคะ สามดาบนี่ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับคำพูดด้วยนะคะ เกี่ยวกับคำพูดที่ว่าอาจจะมี ความ เราอาจจะมีคำพูดที่ว่าทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยดีนะคะหรือไม่ก็เป็นตัวเรานี่แหละที่อาจจะ แสดงเผลอสื่อสารไปทำให้คนอื่นเขารู้สึกไม่ดีนะคะ สำหรับบางคนก็อาจจะเจอเกี่ยวกับว่ามีเรื่องเข้าใจผิดหรือว่าเกี่ยวกับว่าคนแบบว่าทำให้เรา เสียชื่อเสียงประมาณนั้นนะเนาะ บางทีก็หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับเรากังวลเกี่ยวกับพวกบุตรบริวารก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องตัวตนของเรานะคะเรามาดูไพ่สรุปนะคะไพ่สรุปก็จะได้เป็นไพ่ถ้วยเหมือนกันนะคะก็เป็น8ถ้วยนะคะ ลักษณะของคนที่ต้องการที่จะอยู่กับตัวเองมากที่สุดนะคะ อาจจะไป ที่ใดที่หนึ่งอ่ะ คือทบทวนเป็นลักษณะของการทบทวน สิ่งที่เราอยากจะรู้เกี่ยวกับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะบางทีไพ่นี้อาจจะหมายถึงเกี่ยวกับพวกการพัฒนาจิตใจการ ไปอยู่คนเดียวเงียบๆการไป ถือศีลภาวนานะคะไพ่ใบนี้นะคะหรือไม่ก็การรู้สึกว่าไม่ค่อยสมหวังกับสิ่งที่เราได้รับอยู่นะคะอาจจะต้องไปหาเส้นทางใหม่ที่มันถูกใจเรานะคะ อันนี้คือไพ่สรุปนะคะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็นไพ่แบบ เกี่ยวกับไพ่เด็กนะคะเด็กถือกระทานะคะก็ที่พูดให้ฟังนะเนาะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวความกังวลอาจจะเป็นตัวเราหรือว่า คนที่อายุน้อยกว่าเรานะคะเป็นแฟนเราหรือว่าบุตรบริวารก็ได้นะคะที่ว่า อาจจะทำอะไรที่ไม่ถูกใจเรานะคะแต่ว่ามันก็มีไพ่ถ้วยขึ้นมาก็ถ้าเราวางใจเฉยๆนะคะมันก็ จะมีสิ่งที่ดีเข้ามาหาเรามากกว่าสิ่งที่เราจะไม่พอใจ ถ้าเราวางใจปกติมันก็เดือนนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะเพราะว่ามีไพ่ Lover ด้วยนะคะ Lover นี่ก็คือการที่ว่า เราอาจจะมีโอกาสที่จะได้ไป ออกไปข้างนอกไปเจอคนใหม่ๆไปเจอสังคมใหม่ๆไปเจอสิ่งที่ทำให้เรา จะเป็นผลดีกับเราในภายภาคหน้านะคะ มันเป็นด้านดีนะคะเราได้ไพ่เลเวอร์ถึง2ใบก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องนี้ส่วนใหญ่นะคะก็จะออกไปเจอกับอะไรที่ดีๆใหม่ๆนะคะแล้วก็มีประมาณ 20% นะคะที่ว่าเราไปเจอนี่อาจจะต้องระวังนิดนึง แค่นิดเดียวนะคะก็อาจจะเจอคนที่ไม่ค่อยดีหรือว่า อาจจะเจอสถานการณ์หรือว่าเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะเลเวอร์นี่มันหมายถึงเกี่ยวกับต่างประเทศด้วยอาจจะไม่ถูกใจเราสัก 20% ชาวราศีมังกรอาจจะมีเรื่องที่ให้ครุ่นคิดเยอะเหมือนกันนะคะรวมถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยนะคะ แล้วก็จะมีโชคดีนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีการใช้จ่ายเงินเยอะนะคะแต่ก็มีโชคดีเกี่ยวกับพวก โชคดีจะมาจากพวกบ้านที่ดินหรือว่ามาจากการที่เราเดินทางนะคะแล้วก็มาจากพวกแบบ การเสี่ยงโชคด้วยนะคะบางคนก็อาจจะได้มีการซื้อขายบ้านและที่ดินนะคะ จริงๆมันก็มีเรื่อง มันเป็นเดือนที่ดีแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าแบบ smooth ไปทีเดียวได้มาแบบปุ๊บปั๊บปั๊บสบายอาจจะต้องมีการ ใช้ความสามารถเฉพาะตัวหรือว่าติดต่อให้คนที่สามารถจะมี power กับเราเนี่ยสามารถมาช่วยเหลือเราได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่าจะต้องติดต่องานต่างประเทศอะไรพวกนี้อาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำให้เรา active นิดหน่อยหรือไม่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่า timing ด้วยนะคะ คืออาจ ใช้เวลาเราอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นหรือว่าสนใจกับเรื่องเหล่านี้มากขึ้น คนที่มีภาระอยู่นะคะก็จะต้อง เหนื่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็อาจจะต้องมีการ ใช้ใจร้อนนะคะเป็นลักษณะของคนที่ใจร้อนนะคะมีไพ่ Devil ขึ้นมานะคะ ก็โดยทั่วๆไปนะคะถ้าเราสามารถที่จะวางใจได้นะคะก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะแล้วก็มันมีไพ่ดีๆเข้ามานะคะอาจจะมีเรื่องที่ต้องให้เราแก้ไขประมาณนั้นนะคะ เอามาดูเรื่องโชคลาภกันดีกว่านะคะโชคลาภก็ได้ไพ่เดอะมูนนะคะสำหรับคนที่รอคอยอะไรบางอย่างก็อาจจะกังวลนะคะ รอคอยเกี่ยวกับเรื่อง ที่เราตัดสินใจทำลงไปแล้วหรือบางคนก็เกี่ยวกับการไม่แน่ใจในสิ่งที่กำลังทำอยู่นะคะ มีไพ่ Judgment กับหัวเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ Judgment ก็คือเป็นเกี่ยวกับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะแล้วก็มีไพ่ The Chariot ก็คือเป็นนักรบกลับหัวเช่นกันนะคะรู้สึกเดือนนี้บางคนนะคะ อาจจะสิ่งแวดล้อมจะทำให้ตัวของท่านเนี่ยรู้สึกว่า ไม่ค่อย active เท่าที่ควรนะคะหรือว่าสมองมันแล่นช้านะคะ ก็แล้วก็บางคนก็อาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยด้วย มีไพ่เกี่ยวกับพวกเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะอย่างเช่นเกิดจากการใช้ ทำงานหนักมากเกินไปแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ด้วยนะคะอารมณ์ใจร้อนวู่วามเนี่ยนะคะ ก็ มีไพ่ The Strength กับหัวนะคะความใจร้อนแล้วก็การใช้แรงเกินความสามารถนะคะแล้วก็มีไพ่ Devil ซึ่งหมายถึง การไม่ค่อยฟังเหตุฟังผลเท่าไหร่นะคะมันก็ตามสถานการณ์นะคะ หรือไม่ก็เราจำเป็นจะต้องใช้ความ โหดๆของเรานี่แหละเพื่อจะทำให้ปัญหามันดีขึ้นมานะคะ คือเราแก้ไขปัญหาได้นะคะมีไพ่ดาบขึ้นมาเหมือนกันนะคะสำหรับบางคนก็อาจจะให้ระวังเกี่ยวกับ แฟนเรานะคะ ถ้าไม่เกี่ยวเรื่องงานถ้าเป็นสุขภาพก็อาจจะเป็นสุขภาพของเราหรือว่าคนที่ว่าเรา เป็นญาติพี่น้องของเรานะคะ ถ้าเราเดินถูกทางก็จะไปเจอคนที่สามารถที่จะช่วยเหลือเราได้นะอย่างน้อยที่สุดก็สามารถที่จะให้กำลังใจหรือว่าให้แนวคิดกับเราได้นะคะสำหรับในเดือนนี้นะคะคนที่จะต้องแข่งขันหรือว่าเดินทางอะไรพวกนี้นะคะก็อาจจะ เหนื่อยบ้างนะคะคนที่เดินทางก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกการเดินทางนะคะ แล้วก็การแข่งขันนี่ก็ต้องเพิ่มพวกเดินทางต่างประเทศนี่ก็อาจจะมี ปัญหาขลุกขลักเล็กน้อย บางคนก็มีปัญหาเยอะเหมือนกันนั่นแหละขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคนนะคะ แล้วก็ไพ่เดอะมูนนี่มันอยู่ตรงโชคลาภนะคะถ้าเกิดคนที่ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการรอคอยนะคะหรือว่ายังไงรู้สึกว่าอารมณ์มันเดือนนี้อาจจะบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเราไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสในบางเวลานี่นะคะก็แนะนำให้ไป ทำใจให้ร่มๆนะคะแล้วก็ไป ไหว้พระดีกว่านะคะ ไปสวดมนต์เจริญภาวนาอะไรพวกนี้นะคะก็จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะคะ หรือไม่ก็ไปบริจาคอะไรก็ได้นะคะที่ว่า ให้กับคนข้างนอกนะคะให้มีผลประโยชน์ให้คนอื่นเขามีความสุขเนี่ยไอ้ตัวนั้นมันก็จะทำให้เราดีขึ้นนะคะเราก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอนะคะเจอคนที่จะช่วยเหลือเราได้ บางคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับแฟนอะไรพวกนี้นะคะ ก็ลองทำดูนะคะแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับพวกสุขภาพด้วยนะคะ แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับพวกของสวยๆงามๆนะคะการหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะสำหรับเดือนนี้นะคะมันก็เป็นเรื่องของการที่เราอาจจะได้ไปอยู่ในสังคมใหม่ๆอยู่ในสถานที่ที่ว่าเราพอใจนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเรื่องความกังวล นะคะ ก็โอเคก็ตามนี้นะคะก็คิดว่า ก็ไม่มีปัญหาอะไรมากมายนักนะคะเกี่ยวกับอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องความใจร้อนนะคะแล้วก็การแบบ เสียเรื่องสุขภาพนะคะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับทางด้านเพื่อนฝูงนะคะหรือไม่ก็สังคมที่ว่าเรายังไม่คุ้นเคยหรือว่าเราสงสัยอยู่นี่ก็ ระมัดระวังมากขึ้นนะคะเหมือนกับว่าแยกแยะ สิ่งที่จะทำหรือว่างานที่จะลงทุนหรือไม่ก็เพื่อนฝูงนะคะ คนที่อยากโชคลาภอยากได้โชคลาภก็คงจะต้องไปพึ่งพากับสิ่งที่เราเคารพนับถือนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรือว่าการที่ว่าเราทำตัวเราให้มันมีพลังที่จะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะเดอะมูนนี่เป็นไพ่เกี่ยวกับความกังวลนะมันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจซะเป็นส่วนใหญ่นะคะถ้าเรากังวลมากก็เหมือนกับจะปิดกั้น อาจจะมีเรื่องที่ทำให้เรากังวลจนกระทั่งจะปิดกั้นสิ่งที่ไม่ดึงดูดสิ่งที่ดีๆที่เขากำลังจะเข้ามาหาเรานะคะ ไพ่ใบสรุปมันก็จะเป็นไพ่ แปดถ้วย แปดถ้วยที่เล่าให้ฟังอะนะก็เป็นเรื่องของการที่ว่าอาจจะแบบอยากจะไปทำอะไรให้มันดีขึ้นมาอาจจะเป็นการไปเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าไปสถานที่ใหม่ๆลองทำอะไรใหม่ๆรวมถึงการเข้าไปทำบุญนะคะหรือไม่ก็บางคนก็อาจจะเป็นสายมูนะคะสายมูก็อาจจะลองทำเกี่ยวกับเรื่องพลังอย่างอื่นนะคะไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่า สิ่งที่ว่าเราคิดว่าจะทำให้เราดีขึ้นมานะคะแต่ก็มันมีไพ่ราหูเพราะฉะนั้นก็จะต้องเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะไม่งั้นก็จะ เชื่ออะไรง่ายๆเหมือนกันนะคะ ดีวิลก็คือความลุ่มหลงมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากจนเกินไปที่ทำให้เกิดโทษต่อร่างกายรวมถึงจะทำให้เราต้องเสียทรัพย์ด้วยนะคะแต่ถ้าเรารู้แล้วนะคะเราก็สามารถที่จะ เงินออกไปน้อยๆหน่อยนะคะเพราะว่าเรามีไพ่6ถ้วยเราเอาเงินมาใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวหรือว่าให้ความสุขกับตัวเองซื้อของให้ตัวเองทำเรื่องสวยๆงามๆให้ตัวเองนะคะ โอเคก็ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะมีความสุขมากๆในเดือนเมษายนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะมีอะไรก็แนะนำมาในช่องของ Khun Me Ong ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ